หลังจากที่หายไป 3 วันวันนี้เซลล์ฝนกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2ค่ะ วันนี้นะคะเซลล์ฝนมีรถที่จัดทรงแล้วมาให้ 1 คันค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ เป็น TOYOTA CAMRY 2.0G ปี 2013 คันนี้เลยค่ะ เป็น Camry สีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าใครหาอยู่กด save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูนะคะ สภาพภายนอก สภาพภายใน และพิเศษที่สุดคือราคาเท่าไหร่ มาดูพร้อมกันคลิปนี้สำหรับ Camry ปี 2013 ค่ะ ไปดูกันค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ เล่นเองตบเองไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะฝนจัดทรงมาให้แล้วนะคะ ใส่แม็กขนาด 18 สวยๆ แบบนี้เลย พร้อมยางสภาพใหม่เลยนะคะ ดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะคะ ใครไม่เชื่อเข้ามาดูรถจริงก่อนได้เลยค่ะ คันนี้มีกุญแจให้ 1 ดอกนะคะ บอกไว้ก่อนนะ มีแค่ 1 ดอกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะว่าสภาพด้านในเป็นยังไงนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ สภาพด้านใน TOYOTA CAMRY ค่ะ ดูสภาพนะคะสำหรับตรงประตูก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นลายไม้แบบนี้เลยค่ะ กุญแจเป็นกุญแจเสียบนะคะ จะไม่ใช่ push start และเป็นเบรกเท้าค่ะ ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะคะสำหรับ Camry ปี 2013 พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้ค่ะ มาดูที่พวงมาลัยค่ะ มี Airbag นะคะ มี ABS นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ จะมีแค่ฝั่งซ้ายนะคะ เป็นฝั่งเกี่ยวกับปรับวิทยุเนาะ เรือนไมล์เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ เอ้ย เป็นดิจิตอลไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะคะ เลขไมล์169,000ค่ะ มาดูที่จอกลางค่ะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นจอ Android ค่ะ ขนาดใหญ่มากเลยประมาณน่าจะ 10 นิ้ว 11 นิ้วเนาะฝนว่าเนาะ เป็นแบบนี้เลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้ด้วย มีม่านหลังนะคะ แล้วก็ตรงเก๊ะตรงนี้เปิดปิดได้ปกตินะคะ เมื่อกี้ฝนเปิดค้างไว้แบบนี้เลยเนาะ เป็นลายไม้เหมือนกันค่ะ ปกติจะเห็นแต่เป็นลายไม้สีน้ำเป็นสีไม้เนาะ ไม่ค่อยเห็นลายไม้สีดำคันนี้จะเป็นลายไม้สีดำ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ เกียร์ AUTO ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เซลล์ฝนลองให้แล้วค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะ เป็นเสียบUSB นะคะ เป็นช่องชาร์จนะคะ เป็นช่องแบบนี้เลย ใช้งานได้ปกติค่ะ TOYOTA CAMRY นะคะ ออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็สวยคลาสสิกนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันค่ะ เป็นสีครีมนะคะ แต่น่าจะผ่านการใช้งานเยอะ เดี๋ยวฝนให้น้องทำสปาให้นะคะ เดี๋ยวทำออกมาก็จะสวยงามแน่นอนค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านหลังค่ะว่าสภาพด้านหลังเป็นยังไงไปดูพร้อมกันค่ะ ฝนพามาดูที่ด้านหลังค่ะ ประตูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ จริงๆก็เป็นทั้งหมดนั่นแหละ แล้วตรงเนี้ยทุกคนอาจจะบอกว่าเป็นที่เขี่ยบุหรี่ จริงๆคนเราต้องดูดบุหรี่ในรถจริงเหรอ ไม่น่าใช่นะ อาจจะเป็นที่เก็บของละกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะติดกันรอยนะคะ Camry ไว้ด้วยค่ะ มีแอร์หลังค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นนะคะ เซลล์ฝนลองให้แล้วค่ะ และคันนี้นะคะ จริงๆแล้วมีม่านหลังด้วยนะคะ แต่ฝนไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ สภาพเบาะด้านหลังจะสะอาดกว่าสภาพเบาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังน่าจะไม่ค่อยมีคนนั่งค่ะ ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นะคะ เป็นที่พักแขนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายไม้เนาะเป็นลายไม้แล้วก็เป็นที่วางแก้วแบบนี้เลยค่ะ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังค่ะ แล้วก็ไปดูราคากันเลยค่ะ ดูที่ด้านท้ายค่ะ สวยนะฝนว่าแคมรี่รุ่นเจนเนี้ยฝนว่าสวยนะคะ คนที่ชอบแบบรถตูดอ้วนๆอ่ะอันเนี้ยจะชอบเลย คันนี้นะคะ ใส่ท่อมาแล้วนะคะ เหมือนที่ฝนบอกเลยแต่งทรงมาแล้วก็คือใส่แม็กมาแล้วใส่ท่อมาแล้วจะเป็นท่อบึ้มๆอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวฝนพามาดูด้านท้ายค่ะ ด้านท้าย TOYOTA CAMRY เป็น ไม่ได้เปิดท้ายไฟฟ้าเป็นเปิดธรรมดานะคะ แต่ข้างในกว้างมากค่ะทุกคนกว้างแบบว่ามีผ้ายางด้วยมีถาดรองไม่ใช่ผ้ายางนะคะฝนแอบดูยางอะไหล่ก่อน ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ อยู่ครบพร้อมใช้งานค่ะ สภาพถือว่าโอเคนะคะ โดยรวมก็ตามสภาพนะคะ รถปี 2013 ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคปะเดี๋ยวพาไปดูราคากันอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมไปดูราคากันค่ะ ลูกค้าน่าจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมตอนเปิดคลิปเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วตอนปิดคลิปทำไมเป็นอีกชุดหนึ่งอันนี้ฝนแจ้งก่อนนะคะ พอดีอ่ะจริงๆฝนถ่ายคลิปเมื่อวานนะคะ แล้วตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยนะคะอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายต่อวันนี้นะอ่ะอยากรู้ราคากันแล้วหรือยังคะสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะคะ 2.0G ปี 2013 ราคาวันนี้ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ไม่รู้นะคะ ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยได้ดูนะคะ แต่ที่นี่นะคะสำหรับ Camry ปี 2013 2.0G นะคะ ที่รถบ้านเฮงเฮง2 คันนี้นะคะ จัดส่งมาแล้ว 295,000 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถก่อนได้เลยค่ะ เข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ ถ้าเครดิตดีสามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยเนาะทำฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่ะฝนอยู่ที่ไหน รถบ้านเฮงเฮง2อยู่ตรงไหน ถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ กทมนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถให้ฝนถ่ายเป็นวิดีโอนะคะวิดีโอคอลได้ดูรถได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ พร้อมส่งรถให้ทุกจังหวัดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามฝนไว้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครหารถนะคะ อยากได้รถสวย อยากได้รถดีเหมือนเดิมค่ะ ต้องที่เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮง2เท่านั้นค่ะ